เนี่ยเขาจะใช้วิธีใช้มีดคัตเตอร์ตัดมุ้งลวดแล้วล้วงมือเข้าไปเปิดประตู
ครับ โอ้โห
เห็นไหมบางคนอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ยบางทีก็เป็นมุ้งมุ้งลวดปิดเงี้ยไหมมันตัดแล้วมันก็ล้วงเปิดเลยอ่ะ
อืมไอ้บานเก็บอะไรพวกเนี้ย อ่า อืม
เสร็จแล้วข่มขืนผู้เสียหายบางรายด้วยโอ้โห
อ้าว โอ้โห
เห็นไหม
เร็วได้ครบกระบวนการจริงๆเลย
เออ เลวได้ที่
อืม
อัปรีได้ใจจริงๆนะครับ
อืม
อืม
ไม่กินยำด้วย
<laughs> เรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามครับคุณผู้ชมฮะ แท็บเล็ตฮะ
แท็บเล็ตนะอ่า
อันนี้เขาค้านรัฐซื้อแท็บเล็ตจีนหวั่นด้อยคุณภาพ
ครับ
เมื่อเช้าผมอ่านเจอไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะสุกจะ
เชนเชนอะไรป่ะ
เซินเจิ้น
เซินเจิ้น
ยูไนเต็ด
<laughs>
เดี๋ยวเราว่าการคุยกับสายนี้ก่อนเรื่องแท็บเล็ตจีนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณอุกทม
คุณอุเชิญฮะ
สวัสดีครับคุณอุ
ค่ะ
ครับเชิญครับ
อ๋อที่ ที่บอกว่าจะห้ามทหารปราบม็อบนั่นเหรอคะ
ครับผม
ครับ
แล้วทำไมจะจะให้ตำรวจปราบข้างเดียวเหรอ
น่ะไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs>
อ้าวถ้าถ้าห้ามข้างเดียวมันก็ต้อง อีกข้างหนึ่งสิ
อ่าฮะ
ถ้าห้ามมันก็ต้องห้ามทั้งตำรวจทั้งทหารเนี่ยมาห้ามทหารข้าง
อ่
อ๋อต้อง
เดียวได้
า
ห้ามทั้งตำรวจทั้งทหารเนาะ
ใช่
อืม
แล้วที่ตำรวจยิงโคมโคมไม่ไม่ว่าอะไรเลยเหรอ
เออนะครับต้องห้ามทั้งตำรวจทั้งทหารเนาะ
อืม ครับ
อ้าวแล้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 วอย่างนี้ <laughs> เอาเอา
เทศกิจไง
เทศ เทศกิจดูแลม็อบ
ของกทเอ่อของตามเขตออกมา
อ๋อเทศกิจเขา คุมแม่ค้าก็แย่อยู่แล้ว
เออ
ครับ เออนะพี่ตำรวจก็อาจจะออกบอกเออนะแบบทหาร ไม่สวยให้ตำรวจสวยแทน
<laughs>
แหมจะ
เออ
อะไรจะไม่ให้ ทหารไปทำชายแดนมั่งอะไรมั่ง
เออ
อ่าฮะ
โอ้ยนโยบายเขาเยอะแยะเลย
ครับผม
ครับ
อ่าแล้วคุณอู๋เห็นด้วยไหมล่ะครับที่เขาจะห้ามทหารเนี่ย
เขาบอกแล้วไงถ้าถ้าห้ามทหารต้องห้ามตำรวจด้วยมาห้ามแต่ทหารได้ไง
อ๋ออยากให้ห้ามตำรวจด้วยใช่ไหมครับ
อืม ก็ยังไม่เห็นด้วย
เออแล้วแล้วแล้วอย่างนี้เกิดถ้าเกิดมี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 การชุมนุมขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะแล้วเกิด มีการกระทบกระทั่งกันนะแล้วเกิดห้ามทหารตำรวจแล้วเอาใครไปดูแลครับ
เออ
โถแนะคุณจิมมี่ก็น่าจะรู้นะ
<laughs> ถามถามความคิดเห็นไงรู้อยู่แล้วแต่แบบอยากความคิดเห็นคนอื่นด้วยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดตรงๆซะเลย
<laughs>
อ่าคุณอุ๊เรื่อง
เรื่องเด็ก
เรื่องเนี่ยตำรวจซื้อ
ข้อข้อสองอะไรนะ
ซื้อบริการเด็กหญิงนะครับ
อ๋อซื้อบริการ
อือฮึ
เขาขายเองเขาก็ต้องซื้อเองสิคะ
ขายเองซื้อเอง
ใช่บางทีเผื่อลูกค้าไม่มาอะไรก็ใช้เองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
อ๋ออ่าแล้ว แล้วเราจะทำยังไงดีครับเด็กไทยมันเป็นอย่างนี้
อืมคุณจิมมี่มาถามมาอะไรนะ อะไรนะเรื่อง คำถามข้อสองตอนสุดท้ายว่าอะไรนะ
คือทำไมตำรวจไทยมันเป็นอย่างนี้ครับ
ตำรวจ
คิดยังไงเออ
อืม
ต้องถามตำรวจสิคะมาถามอะไรคนอื่น
แล้วใครตำรวจโทรมาหน่อยแล้ว
อ้าวเผื่อคุณอุ๊รู้จักตำรวจอะไรอย่างงี้
ถามเขาตรงๆเลยว่าทำไมคุณถึงทำอย่างนี้
เออเผื่อคุณอุ๊รู้จักตำรวจ
อืม
อ๋อ
ใช่ไหม
รู้จักหรอกแต่ ไม่ค่อยชอบอ่ะ
อ๋อรู้จักแต่ไม่ใช่
อ่ารู้จักตำรวจดีรู้จักตำรวจไม่ดีตำรวจที่รู้จักนะ
มันดีๆหายากอ่ะ
ดีๆหายากเลย
พูดตรงๆนะ
โอ้โห
สั่งลูกสาวไว้เลย บอกว่าถ้าคบตำรวจแล้วไม่ต้องพามาบ้านฉันนะบอกไว้เลย
เอางั้นเลยฮะ
ทำไม เออ
เอาอย่างนั้นเลยอ่ะ
ก็พาเป็นตำรวจสายสืบก็ได้นะ
อ่า มีลูกมีหลานอยากเป็นตำรวจไม่ให้เป็นเหรอ
เออเกิดมีลูกมีเพื่อนเป็นตำรวจทำไงอ่ะ
ก็ ต่างคนต่างไปแล้วกัน
อ๋อโอ้โหตัดหางไปวัดเลยโอ้โห
โอเคครับคุณอุขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับคุณอุก
ค่ะ
โอ้โหมีลูกเป็นตำรวจนี่ตัดหางไปวัดเลยนะต่างคนต่างไป
ทมฮะแล้วคุยกันยังไง เออ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม เป็นอะไรก็ได้อย่าเป็นตำรวจ เหมือนครั้งหนึ่งผมเคยจีบผู้หญิงสมัยเรียนมหาวิทยาลัย
อืม
ตอนนั้นคุณแม่ผมอยากให้ผมเป็นตำรวจ
แล้ว อ่า
จบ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 ผม ผมก็จบแล้วก็ไปทำงานธนาคารก่อนลุ่มลุ่มลุ่มดอนดอนอะไรไปเรื่อยตามชีวิตแต่แม่อยากให้เป็นตำรวจไงแต่แฟนผมบอกว่าไม่เอาอะพี่พี่เป็นตำรวจไม่ได้นะทำไมอะ
อืม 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 เออ
อ้าวเป็นตำรวจเนี่ยมันเสี่ยงนั่งกินข้าวแกงอยู่ริมถนนน่ะ
อ่า อ่า
เกิดมีโจรวิ่งราวพี่ก็ต้องไปช่วยเขาอะ
อืม อืม
อ้าวก็ไม่ใช่หน้าที่ไงพี่ออกแล้วออกเวรแล้วหมดเวลาแล้ว
เออ
ไม่ใช่หรอกตำรวจต้องเป็นทั้งตัวและหัวใจ
อ๋อ
โอ้โห
เธอใจเธอสวยมาก
ถ้าวันนอกเวลางานตำรวจก็ต้องช่วยเออใช่ไหม
ใช่ มันเป็นเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่
จะนิ่งดูดายได้ไง
มันไม่เป็นตำรวจทหารเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะอาชีพนะเป็นอยู่ที่สายเลือด ไม่ใช่ว่ามีอืมเอาจริงๆนะ
ขนาดนั้นเลย โอ้โห ถ่ายเลือดมาอุ้ยเลือด
เลือดมาสีกะปีไง
แม่ แม่คุณก็
เอาจริงๆจริงๆผมว่าผมคิดอย่างนั้นนะในความคิดของผมคืออย่างนั้นไง
แต่มันก็มีตำรวจอ้าวแล้วถ้างั้นน่ะทำไมตำรวจบางคนเป็นชาวนาล่ะ
อืม ก็อยู่ในสายเลือดไงเป็น
หมายถึงมีคันไถอยู่ในสายเลือด
ไม่มีความเป็นชาวนา ดุดเหมือนกับที่ดาบดาบอะไรนะที่ไปปลูกปลูกป่าอะไรงั้นน่ะ
ชาว นั่นมันชาวนาจริงผมหมายผมกันแน่กันแหน่หมายถึงว่าตำรวจที่มีคันไถ
เออก็เขาเป็นตำรวจด้วย อ๋อ ผมก็ไม่เข้าใจมุกรู้ละ
แต่ตำรวจดีๆก็มีนะฮะจราจรบางท่านเนี่ยก็
แต่ เออ
โบกเช้าโบกเย็น
ใช่
นะ
บางทีก็โบกเหมือนกันนะโบกเป็นบางช่วงอ่ะ
โบกมอไซค์
เออโบกมอไซค์
หาเงินส่งนายนั่นน่ะ
เออ เออ
ตำรวจดีๆจริงๆก็มีอันนี้อันนี้น่ากลัวครับคุณผู้ชมฮะ
ก็มีก็มี
ข่าวสดออนไลน์นำมานำเสนอศาลสหรัฐสั่งจำคุกห้าสิบเจ็ดปีพ่อโหดกระทืบเพื่อนลูกวัยสิบหกปีเจ็บสาหัส
อ่า
โอ้โห
ทำไมเพื่อนลูกไปทำอะไรไป
เออนะทำไมโหดอย่างนี้
แย่งกินน้ำอัดลม
เราดูเขาเป็นคลิปนะแล้วเราเราไม่เปิดให้ดูให้ดูแค่นี้
เออให้ให้ไปหาดูเอาเอง
เกิดที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกาครับเนี่ยฮะ
ครับ
โอ้โหคุณแกรี่จอห์นสันอายุสามสิบห้านะ
อืม
โดนจำคุกไปห้าสิบเจ็ดปีทำร้ายร่างกายเด็กชายวัยรุ่นบาดเจ็บสาหัส
ครับ
เห็นไหมเนี่ยอารมณ์ทั้งนั้นเลย
เขาเพราะอะไรไปแกล้งแกล้งลูกเขาเปล่า
อารมณ์ใช้อารมณ์ตัดสินไง
อืม
เรื่องแท็บเล็ตจีนเนี่ยนี่คนที่เขาหวั่นเนี่ยเขาชื่อคุณปริญญาสิริสารการกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยฮะเขาบอกเป็นโครงการที่ดีแต่ไม่เห็นด้วยที่จะซื้อแท็บเล็ตจากจีน
ครับ อ่าอ่าฮะ ครับ
เพราะสินค้าที่ผลิตจากจีนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคุณภาพและไม่ได้มาตรฐาน
อืม
รัฐบาลประกันได้หรือไม่ว่าแท็บเล็ตดังกล่าวมีคุณภาพและไม่เกิดอันตรายต่อนักเรียนได้คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้สินค้าพวกนี้ผลิตที่จีนทั้งนั้นแหละ
เออไม่ว่าจะ
เป็นโนเกีย
ยี่ห้ออะไรที่อ่า
ไอโฟน
อ่า
บี บี
ฐานการผลิตอยู่ที่นั่นหมดอ่ะพอค่าจ้างเขาถูก
แต่เขามี คิวซี Quality Control คือการควบคุมคุณภาพ
ควบคุม อ่า ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามีการไปดูไงยี่ห้ออะไร
อืม
หัวเว่ยเนี่ยผลิตสากกระเบือยันเรือรบ
ใช่
<laughs> เซินเจิ้นยูไนเต็ดนี้ไม่รู้
เออ
<laughs> นะก็ต้องไปดูแหละ ว่า เราควบคุมคุณภาพดีหรือไม่แต่โอ้จะเป็นแสนๆนะแล้วอย่างว่านะจะไปรู้ได้ยังไงนะมันต้องความเชื่อใจอย่างเดียว
อืม
คือถ้าไม่เอาแท็บเล็ตจีนคุณเอาแท็บเล็ตอะไรอ่ะ
อืม
ไต้หวันเหรอ
เออ ใช่หรือจะเอาไปเอาของประเทศที่เขา
จีนแบรนด์ดังๆก็มี Lenovo นี่จีนนะ
อ่า
เฮียนกเคยได้ยินเคยดูโฆษณาหนึ่งไหม
อันไหนครับ
นี่เราก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเขานะแต่ยกตัวอย่าง
อืม
ที่ฝรั่งเปิดตู้เย็นน่ะ
อ่า
เอออะไรนะนี่จะใช้ในเงี้ยยี่ห้ออะไรไฮเออ
อ่า อ่าฮะอันนั้นก็จีน
นั่นก็จีนนะฮะเออ
ลงผมเคยเห็นแล้วโรงแรมโรงงานเขาใหญ่มากเลย
ใช่อยู่เซี่ยงไฮ้ใช่ไหมเซี่ยงไฮ้หรือสัวเถา
อืม ไม่ ไม่รู้ว่าตอนที่ผมไปมันเป็นเอ่อชานตุงอ่ะมันก็จะมีมันก็จะมีโรงงานอาจจะเป็นโรงงานย่อยของเขาอ่ะอืม
ชานตุงใช่ไหม ปักกิ่งขนมหวานกรอบชอบจริงๆเนี่ยโยนให้หมามันกินหมายังไม่กินปักกิ่ง
ดูซิมาลาซิง <laughs>
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามดูแหละครับแต่เขาก็ นำเสนอไว้ได้น่าสนใจก็ต้องรับฟังนะฮะเขาบอกว่ารัฐบาลเตรียมแบตเตอรี่และจุดเสียบปลั๊กไว้รองรับด้วยหรือเปล่าถ้าห้องหนึ่งมีนักเรียนห้าสิบคนมีแท็บเล็ตห้าสิบเครื่อง
อืม ครับ
ต้องมีจุดเสียบปลั๊กไว้สำหรับชาร์จไฟ
อืม
ห้าสิบจุด
แล้วถ้าเผื่อในที่เรียนตรงนั้นไฟยังไม่ถึง ทำไง
แต่น้าคนนี้ก็นะแหมเดี๋ยวนี้เขามีปลั๊กอันนี้ยาวๆ
อืม
ปลั๊ก
เราว่าบา เออ
ปลั๊กหนึ่งเสียบได้สิบอัน
เออ เขากลัวไฟช็อตไงใช้หลายอันพ่วง
เขามีฟิวไอ้ปลั๊กอย่างนั้นนะฟิวเอ
ฟิว มีอารมณ์เหรอมีอารมณ์
อฟิวฟิวถ้าไฟมันเกินมันก็ตัดโอ้โห
<laughs> เออ เนี่ยกลัวกลัวเรื่องแค่นี้
คือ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 ผมเนี่ยเป็นคนที่ ชอบทุกคนทั้งฝ่ายเสนอและฝ่ายค้าน
อืม ครับ
แต่ถ้าค้านแล้วเนี่ยต้องหาเหตุที่มันรู้สึกแบบว่าเออเช่นไอ้แท็บเล็ตจีนแล้วมันจะยังไง
อืม ครับ
คุณไปลองคุณภาพจีนสำรวจซิที่มาบุญครองพันทิพย์
อืม
ใช้ใช้อยู่ปุ่มหลุดติดมือ
อืม
และแท็บเล็ตหัวใจมันคืออะไรรู้ไหมสไลด์ตะแดดตะแดดตะแดดแล้วถ้ามันช้าเงี้ย
อ่า อืม
อีกอย่างหนึ่งคือแรมหน่วยความจำอ่ะ
อืม
เปิดหลายหน้า
แฮง
อืม เงี้ย
<laughs>
จำไม่ได้ใช่ป่ะ
เออ
ลำบากเหล็กอีกนะฮะเออตรงนี้มากกว่าล่ะ
ใช่ ไงเห็นเขาบอกบอกว่าเนี่ยก็มีอยู่สี่ไปหามาได้สี่บริษัทละ
แล้วอีกอันหนึ่ง ถึงจะมาโม้ว่า
อืม
ไอ้ ซี พี ยู หนึ่งจุดสอง กิกอะ
อืมเต็มไหม
กิกกิกจีน
<laughs>
กิกจีนกับกิกไต้หวันหรือกิกต่างกันนะ
เออ
เออ เพราะเพราะเข้าใจไหมเพราะว่า
เออ
มันแหมมันบอกว่าอย่างเงี้ย เหมือนคุณไปซื้อโทรศัพท์จีนน่ะเครื่องละพันกว่าบาทอ่ะ
อืม
มันบอกกล้องห้าล้านพิกเซลอ่ะ
อืม
ถ่ายแมวยังมัว
<laughs> ก็ลอง ของจริงก็ได้รู้เช็คคุณภาพให้มันดีๆไม่ใช่มา
ใช่ครับ
เดือนสองเดือนแล้วก็ไป
ไม่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะการรับประกัน
ครับ
เอออย่าลืมนะฮะการรับประกันนี่สำคัญ
เออ บริการหลังการขายเป็นยังไง
เออเพราะว่า เกาหลี ยี่ห้อซัมซังที่ดังๆเนี่ยใช่ไหมเออเนี่ย
ตามเออตามนั่นแหละ
ใช่ไหมถามว่าเกาหลีกับจีนประเทศติดกันไหม
อืม
ติดกันแค่นั้นแหละ
เพียงว่าเกาหลีเขาเขา in trend ไงเขามีนักร้องเกาหลี
โอ้โหเกี่ยวมากเลย
บ้านเราเยอะ <laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหมก็เห็นเขาฮิตจังเลยเดี๋ยวนี้เกาหลีเกาหลีกัน
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมอาจจะคุยพรุ่งนี้นะฮะ
อ่า
คือตอนแรกจะคุยวันนี้แหละ นี่เฮนบแกจะคุยเรื่องเด็ก เด็กค้ากาม เชฟเฟอร์ชำแหละบอลไทยทำไมตกรอบ
<laughs>
นี่คือกุนซือฮะ
เหรอหน้าเหมือนลุงเคน
เออเนี่ย ทำไมบอลไทยตกรอบอย่าคุยกันว่าเออเนี่ยบอลไทยมันทำไมมันเราเชียร์แล้วต้องชีแชมป์ ชีช้ำเขาบอกเขาอยู่ต่อเพราะแฟนบอลและในหลวงนะฮะนี่โอ้เขารักในหลวง
อืม ครับ
เขาจะบอกว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมเกมสุดท้ายทำไมเชฟเฟอร์เนอร์วะ
เออนั่นเลย
ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดและเป็นความหวังของคนไทยทำไมเราจึงไม่พร้อมที่ช่วยกันเสียสละเพื่อเอาชนะโอมานให้ได้
<laughs> อืม
เออเนี่ยฮะพรุ่งนี้คุยดีกว่าเรื่องบอลนะ
ครับ มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเป็นเพราะโค้ชเป็นผู้จัดการหรือตัวนักเตะเอง
อืม ครับ
ใช่ไหม
เฮ้ยข่าวนี้ก่อนจากกันครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮือฮาควักจ่ายหนึ่งล้านเหรียญแจ้งเบาะแสนักการเมืองมีกิ๊ก
ครับ อันนั้นนั่นน่ะ
นี่เอามาจากเดลินิวโอ้โหหนึ่งล้านเหรียญน่ะ
หนึ่งล้านเหรียญแล้วกลับโหเกือบเป็นสิบสิบสิบล้านนะ
เนี่ย ลาลี่ฟินเจ้าของหนังสือโป๊ฮัสเลอร์เสนอเงินรางวัลหนึ่งล้านดอลลาร์สำหรับผู้ชี้เบาะแสพฤติกรรมชู้สาวคาโลกีนักการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงรัฐบาลสหรัฐ
อ๋อ เฉพาะในประเทศเขาใช่ไหม
เออไม่ทำไมประเทศไทยไม่มีใครทำบ้าง
เออ
บ้า
เพียบเลยได้ตังค์หลายๆล้านเลยนะ
หมดเวลาครับหมดเวลา
<laughs> หมดเวลาครับท่านผู้ชมครับ ท่านดูทางโทรทัศน์ไม่ได้เพราะจานดาวเทียมเสียนะครับหรือมีปัญหาดูทางนี้ครับอินเทอร์เน็ตครับ ซี เอช แปด ที ซี ซี ดอท คอม ครับ ร่วมส่งความคิดเห็นทางจดหมายไฟฟ้าของเราครับที่นี้เลยครับพูดแทน แอท ฮอตเมล ดอท คอม ร่วมพูดคุยตั้งกระทู้ตอบกระทู้ไปเข้าไปดูกระทู้ได้นะครับที่เว็บบอร์ดของเราพูดแทน ทอล์ก ดอท พันทาว ดอท คอม ครับรายการวันนี้ไม่ดูวันไหนไม่ดูไปดูที่นี่ครับย้อนหลังครับที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ยูสเซอร์ สแลช ซี เอช แปด ที ซี ซี สาม นะครับ Facebook ของรายการเราก็มีนะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พูดแทน Facebook ของคุณจิมมี่ก็จิมมี่สีความสุขของผมก็นพชาญเมืองเข้าไปคุยกันครับ
ครับ ครับวันนี้หมดเวลาครับ
ครับ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ
พรุ่งนี้เป็นเทป
เออพรุ่งนี้เป็นเทปพรุ่งนี้ผมหยุดใช่พบกันใหม่วันพฤหัส
อืม ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉา หันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้ เจริญ
ว้าว นี่คือ